หรือพระปู่ศุข ที่รับมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวด ก็ต้องกลายเป็นพระเก๊ ไปเหรอครับ ค่อยๆตั้งสติแล้วชั่งน้ำหนัก เอาเรื่องราวประวัติหลวงปู่ศุขเลยวันนี้ผมขอพูดเรื่องราวประวัติหลวงปู่ศุขเท่าที่ผมได้รับการถ่ายทอด จากคนพื้นที่จังหวัดชัยนาทคือจ่าเจ๋งมโนรม ผมมีความชื่นชอบหลวงปู่ศุขเป็นทุนเดิมผมซื้อตัดชิดองค์ละล้านนะ ผมซื้อหลวงปู่ศุขตัดชิดองค์ละล้าน ภาพยังอยู่ นะครับ พระหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าผมเจอถ้าผมมีตังค์ไม่เหนือบากว่าแรงผมซื้อ เพราะอะไร เราชอบเรามั่นใจ ว่าพระหลวงปู่ศุขเนี่ยจากที่เราฟังมายี่สิบเอ็ดปีการเล่นพระเนี่ย นะครับใครที่นับถือปู่ศุขเนี่ย นะครับคือเหมือนหลวงปู่ยังอยู่ช่วยเราอะ เอาง่ายๆลงหนังสือพิมพ์อะนะครับบางกอกไทม์ มีคนไปขโมยประตูโบสถ์ไป หลวงปู่ศุข ไปเข้า นะในร่างเด็ก แล้วบอกพ่อแม่ให้ไปตามหลวงสุภจราไสยมาให้ไปตามเอาประตูมาคืนอย่างเงี้ย หลวงสุภจราไสยก็บอกแหมใครนะมาล้อเล่นไปถึงเดี๋ยวจะเตะให้ดู พอไปเจอเด็กคนนั้นทำท่าเหมือนหลวงปู่ศุขเลยแล้วบอกมึงจะเตะกูเหรอ เล่นเอาหลวงสุภจราไสยต้องเข่าอ่อนแล้วก็ไปตามประตูก็เจอประตูจริงๆ เขาจะเอาออกไปขายอยู่แล้ว นั่นแหละครับเรื่องราวหลวงปู่ศุขคือหลวงปู่ศุขไม่ได้บวชตอนอายุยี่สิบ หลวงปู่ศุขไม่ได้บวชที่ชัยนาทหลวงปู่ศุข บวช ที่นนทบุรี อ่าคือหลวงปู่ศุขเนี่ย นะครับ ประวัติเขาจะเขียนมายังไงผมไม่รู้ แต่เอาแน่ๆเนี่ยท่านไม่ได้ท่านไม่ได้เกาะลอยคอเรือมาแล้วมาอยู่โดดเดี่ยวที่นนทบุรีท่านมาอยู่กับญาติ อ่าสมัยก่อนนะลูกเยอะเข้าใจไหมครับ สมัยก่อนไม่มีการคุมกำเนิดครอบครัวหนึ่งเนี่ยบางทีก็จะมีลูกแปดคนเก้าคนสิบคน บางทีพ่อแม่ก็เลี้ยงไม่ไหว อ่าญาติมาเจอญาตินะเห็นอยากเอาไปช่วยงาน นะอยากเอาไปเลี้ยงก็ขอไป อ่าอยากเอาไปเลี้ยงก็ขอไป หลวงปู่ศุขจะเกาะเรือลอยคอจากชัยนาทมาถึงนนทบุรีก็ดีไม่ดีจระเข้อาจจะฟาดไปก็ได้ตอนนั้นยังเป็นเด็กๆอยู่ นะครับก็คงจะไม่ได้เกาะเรือไปแล้วก็ลอยคอไปตลอดทางหรอกครับ เนี่ยหรือถ้าเกาะลอยคอไปขอเขาขึ้นเรือเขาคงให้ขึ้นบ้างแหละนะอ้าวตรงนั้นว่ากันไป ก็เจอไอ้โพธิ์ทองล่าง นะครับอ่ะคราวนี้ ท่านบวชยังไงอ่ะมันไม่สำคัญสิ่งสำคัญก็คือว่า ท่านเรียนวิชาเยอะ หลวงปู่ศุขบอกกับหลวงพ่อคอยวัดทรงเสวย อ่าซึ่งเป็นศิษย์ของท่านเนี่ย ศิษย์ปู่ศุขนี่เยอะมากนะเอาว่า กว่าค่อนประเทศไทยอ่ะในยุคนั้นอ่ะ คือต้องบอกปากต่อปากว่าให้ไปเรียนกับปู่ศุขให้ไปเรียนกับปู่ศุขแม้หลวงปู่สุภาอยู่ใต้ก็ยังให้ไปเรียนกับปู่ศุข คุณนึกออกไหมฮะ สวัสดีครับพี่เฉินลังเทพคือปู่ศุขตอนนั้นอ่ะเป็นตักกศิลาเลยเอาว่ากว่าค่อนประเทศนะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศุข นะฮะ ท่านบอกว่าท่านบอกกับพ่อคอยทรงเสวยว่า ถ้าเอาบายสีที่ฉันไปขอเรียนวิชาจากครูบาอาจารย์มากองรวมกันคงจะสูง ท่วมหลังช้าง คือใครเก่งท่านเรียนหมด อ่าใครเก่งท่านเรียนหมด แล้วพลังจิตของท่านได้จนปู่ยิ้มอ่ะก็ยังกล่าวว่า ถ้าพูดถึงพระ ที่สามารถเรียนวิชาสำเร็จ เรียนพระเวทสำเร็จแบบว่าได้เยอะสุดอ่ะ คือปู่ศุขในยุคนั้น เอาจริงๆปู่ยิ้มเนี่ยเป็นอาจารย์ปู่ศุขนะครับ อ่าเอาจริงๆเนี่ยปู่ยิ้มเนี่ยเป็นอาจารย์ปู่ศุขนะ นะฮะปู่ศุขเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ท่านเกิดปีเดียวกับปู่บุญวัดกลางบางแก้วสองสามเก้าศูนย์ เกิดปีเดียวกับพ่อกล่อมวัดขนอนเกิดปีเดียวกับปู่นาควัดห้วยจระเข้แต่ด้วยความที่ว่าหลวงปู่ศุขท่านบวชช้า ท่านมีครอบครัวก่อนแล้วจึงบวช ในทางพระเนี่ยให้อายุ ทางโลกห้าสิบแต่บวชตอน อายุสามสิบ ก็ต้องเรียกคนอายุน้อยกว่าที่บวชก่อนว่าพี่นะ คือเขานับถือคือการไปเกิดใหม่ในโลกของทางธรรม บวชช้าหลังกว่ากันเนี่ยสองวันก็ต้องนับว่าเป็นรุ่นพี่ละเขานับวันบวชเขาไม่ได้นับอายุจริง นะปู่ศุขเนี่ย ความเก่งของท่านเนี่ยถูกพิสูจน์โดยสามารถ นะเสกทหารของกรมหลวงชุมพรให้เป็นจระเข้ให้กรมหลวงชุมพรเห็นได้ นะแสดงอภินิหารให้ลูกศิษย์เนี่ยเห็นได้ ลูกศิษย์ท่านห้าเสือเนี่ยจะมีพ่อคอยทรงเสวย อ่าพระ สมุกับแสงเขียว อ่าพระสมุกับแสงเขียวเนี่ยนะครับพระใบดีกายัง นี่พ่อปื้ม นะซึ่งเป็นพระน้องชายของท่าน อ่าพระสมุพระใบดีกาพระประหลัดแห นะฮะคือลูกศิษย์ของท่าน นะอาจารย์ชะอ้อนวัดสิงห์สถิต นี่เป็นญาตินะเป็นญาติทางทางภรรยาของท่านก่อนที่ท่านบวช เพราะเก็บสวนลำไย โหลูกศิษย์ท่านเยอะมากเขาว่าลูกศิษย์นะเพราะเก็บสวนลำไยเนี่ยเป็นหลาน คือใครไปเรียนวิชากับหลวงปู่ศุขเนี่ย ปู่ศุขเนี่ยจะคำนวณมาเดินปีเกิดเลยนะแจ๊ค แล้วท่านก็จะให้ไปคนละวิชาคนละวิชาคนละวิชา พ่อชุ่ม ราชคามศิษย์ปู่ศุข พ่อรุ่ง วัดท่ากระบือ ลูกศิษย์ปู่ศุข พ่อบุญมีวัดโคเกตลูกศิษย์ปู่ศุข พ่อโดนามาตูมลูกศิษย์ปู่ศุข พ่อแทนวัดธรรมเสนลูกศิษย์ปู่ศุข อาจารย์กี้วัดทองนพคุณลูกศิษย์ปู่ศุขพ่อเม่งบางสแกเป็นคนชัยนาทด้วยนะศิษย์ปู่ศุข พ่อกล้วยแน่นอนครับศิษย์ปู่ศุขพ่อเอียบ้านด่านศิษย์ปู่ศุข นะ พระอาจารย์สงัดวัดโพวัดพระเชตุพนเนี่ยศิษย์ปู่ศุข ยังมีพระเกจิที่เป็นคนชัยนาทอยู่หลายรูปที่อยู่ในกรุงเทพอีกเช่นกัน หลวงปู่ศุขเนี่ยวัดไหนที่เป็นวัดล้าง เนี่ยอยู่ริมแม่น้ำเนี่ย ปู่ศุขจะไปบูรณะ แล้วก็เอาพระที่ท่านสร้างเนี่ย นะครับ ให้ ให้พระที่เป็นพระ ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยที่ท่านตั้งไปเป็นเจ้าอาวาสไปดูแลเนี่ย พระหลวงปู่ศุขที่ออกต่างวัดได้เท่าที่ผมรู้นะ เนี่ยวัดพันลาน อ่าวัดพันลานวัดส้มเสี้ยววัดโคกหม้อวัดโคกหม้อกับวัดพันลานนี่นครสวรรค์อยู่ใกล้กันเลยนะอันนั้นอาจารย์บุญมาซึ่งองค์นี้เป็นศิษย์พ่อเงินด้วย นะครับอ่าเป็นศิษย์พ่อเงินที่ฝากไว้กับปู่ศุขด้วย นะครับ เป็นธุระในการจัดสร้างพ่อเฟื่องวัดนก นี่ นะครับวัดส้มเสี้ยวนี่พ่อน้อยมาขอไปเพื่อจะสร้างโบสถ์ นะตอนนั้นช่างตีราคาว่าสร้างโบสถ์สามพัน อ่าพอท่านเอาพระหลวงปู่ศุขไปให้ชาวบ้านทำบุญคือพระหลวงปู่ศุขตอนนั้นน่ะเอ่ยว่าพระหลวงปู่ศุขเนี่ย ชาวบ้านจะรีบทำบุญ เพราะอยากได้มากชื่อเสียงนั้นโด่งดังมากโด่งดังทั่วคุ้งน้ำนะเจ้าพระยาท่าจีน จนมาถึงในพระนครไปถึงตะวันออก เห็นไหมมีเมกะพัดออกหัวเนิน มาถึงราชบุรีไปถึงเพชรบุรีเพราะแช่มนายางนิสิตปู่ศุข เนี่ย องค์หนึ่งอ่ะที่เก่งอ่ะ คือปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาค ปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาคเนี่ยเป็นพระ นะหนึ่งในห้ารูปที่เดินธุดงค์กับปู่ศุข บางคนตกใจอะสิ เพราะปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาคออกเหรียญปีหนึ่งกว่า ปู่ศรีอายุร้อยกว่าปีนะครับปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาคเกิดสองสี่ของสองสามเก้าสาม อ่อนกว่าหลวงปู่ศุขสามพรรษาเท่านั้นนะปู่ศรีเนี่ย ปู่ศรีไม่ใช่คนนครสวรรค์นะครับปู่ศรีถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นคนอีสานน่าจะเป็นคนสุรินทร์ ปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาคเนี่ยนครสวรรค์เหรียญแพงๆเนี่ยไม่ใช่คนพื้นเพลูกเกิดนครสวรรค์นะครับถ้าจำไม่ผิดเป็นคนสุรินทร์ เนี่ย แล้วหลวงปู่ศรีเนี่ย ในในในเทือกเขาแถวถ้ำเขาบุญนาคแถวนครสวรรค์เนี่ย นะเขาเรียกว่าตรงนั้นเอาเป็นเมืองลับแลถ้าคนนครสวรรค์น่ะจะรู้ นะตรงนั้นเขาเรียกว่าเมืองลับแลมันเหมือนเป็นมิติซ้อน ในแถวนะนครสวรรค์ในโซนตรงนั้นน่ะ นะครับเขาบอกมันเหมือนมิติซ้อนเหมือนมีคนบอกมีเรื่องลึกลับเจอมนุษย์ต่างดาวแล้วมันมีสิ่งพิเศษอย่างหนึ่งคือข้าวสาร ข้าวสารที่มักจะมีหินมาเกาะ เขาเรียกข้าวสารวิเศษอะไรสักอย่างเนี่ยคนนครสวรรค์ในไลฟ์ผมมีไหม คือในเทือกเขาเหล่านั้นน่ะเขามักจะเจอเมล็ดข้าวสารที่มันใหญ่กว่าเม็ดข้าวสารปกติแต่มันจะมีผลึกหินมาเกาะ หลายหลายวัดที่เจอข้าวสารเนี้ยแล้วเอาไปบูชามันเหมือนเป็นข้าวสารจากเมืองลับแลที่เขาเชื่อกันหรือเป็นมิติซีซ้อนมิติลึกลับอ่ะ นะครับ ฉะนั้นนะผมจึงบอกเลยว่าปู่ศรีเนี่ยเป็นพระเกจิที่เก่งมากนะ นะครับปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาคเนี่ยเดินธุดงค์คู่กับปู่ศุขนะ อ่อนกว่าปู่ศุขแค่สามปี ดีไม่ดีอ่ะ บวชก่อนปู่ศุขอีกเพราะปู่ศุขเนี่ยบวชช้า ข้าวสารหินใช่ไหมอ่าใช่ถ้าคนนครสวรรค์จะรู้ดีมันจะเป็นข้าวสารนะนะครับที่เป็นเม็ดเขื่องๆแล้วมันจะมีผลึกหินมาเกาะหลายวัดที่ไปเจอแล้วเอามานะฮะไว้ในวัดให้คนกราบไหว้ แต่แล้วก็แปลกนะมันจะมีเฉพาะอยู่ในเทือกเขาเนี่ยถ้ำเขาบุญนาคหรือเทือกเขาตามนั้นนะที่เขาบอกว่ามันเป็นมิติซ้อน อ่า นั่นแหละครับคือต้องบอกว่าผมก็รู้ศึกษาประวัติพระเกจิมาเยอะแต่ถามว่าเกจิอะไรที่ผมมั่นใจว่า ใช้แล้ว ชีวิตดีอ่ะ คือมันดีทุกสิ่งทุกอย่างคือปู่ศุขหนึ่งเลยแหละ แน่นอนครับผมอยู่ภาคตะวันตกยังไงก็พระราชบุรีก็ที่หนึ่งในใจ ขยับไปเมืองกาญก็ต้องปู่ยิ้มล่ะ อ่าแต่ถ้าเอาเรามาพูดถึงระดับแบบ ทั้งประเทศอะนะที่โด่งดังแบบทั้งประเทศเนี่ย มันก็ต้องยกให้ปู่ศุขอ่ะ อ่านะครับก็ต้องยกให้ปู่ศุขอ่ะ ผมก็ต้องบอกแบบนี้ก่อน ฉะนั้นมันไม่แปลกครับมันไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกครับที่ชื่นชอบพระหลวงปู่ศุขแต่ในความชื่นชอบเนี่ยมันต้องแยกแบบนี้ก่อน มันต้องแยกว่าเราชอบ แล้วเราจะอนุรักษ์เผยแพร่ หรือชอบ เพื่อจะ หาตังกับหลวงปู่เยอะๆ ผมจะพูดแบบนี้ได้ไหม อ่า ในความชอบในความศรัทธาเนี่ย เราชอบศรัทธาในการที่จะอนุรักษ์ เผยแพร่ปกป้อง หรือชอบ บอกว่าชอบหลวงปู่คือจะหาตังกับหลวงปู่เยอะๆอันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ที่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่าตากฟ้าท่าตะโก นะครับอ่านะตากฟ้าท่าตะโกนะพอพูดถึงตากฟ้าตาคีท่าตะโกผมนึกถึงเมืองศรีเทพเลย นะครับเมืองธารวดีนะในอดีตอะเมืองศรีเทพอะครับ อ่า ครับ นั่นแหละฮะ น่ะใช่ปู่สุขเนี่ยคือมีทั่วไปแต่สิ่งที่เราพยายามบิดเบือนน่ะให้พระหลวงปู่เหลือน้อยอ่ะหรือคำพูดที่พูดต่อๆกันมามันทำให้ปฏิดประต่อเรื่องราวของพระหลวงปู่ศุขไม่ได้อันนั้นก็คือว่า หลวงปู่ศุข บารมีท่านสูง แต่ทว่าพระของท่านไม่ได้ไปออกวัดนู้นวัดนี้ครับ หลวงปู่ศุขท่านสร้างพระของท่านไว้ที่วัด เนี่ยพ่อมุ้ยนี่ศิษย์ปู่ศุข นะครับพ่ออิ่มหัวเขานี่ศิษย์ปู่ศุขโอ้ศิษย์ปู่ศุขแทบค่อนประเทศอ่ะผมจะบอกเลย นะครับ ฉะนั้นนะผมจะบอกว่าหลวงปู่เนี่ยพระท่านไม่ได้ออกวัดนั้นวัดนี้ ไอ้ตรงนี้ผมห่วงมากหลวงปู่อ่ะท่านทำพระไว้ที่วัดของท่าน ท่านไม่ได้ไป วัดนี้ไม่ได้ทำพระแล้วนิมนต์หลวงปู่ไปเสกไม่ใช่ มันเป็นความที่มันต้องพูดอ่ะคือยังไงนะแจ็คถ้าคุณคิดว่าหลวงปู่ศุขออกส้มเสี้ยว คือนั่นเป็นพระของวัดส้มเสี้ยวไม่ใช่พระของวัดปากคลอง
อืม
สนิมในใจมันต่างกันนะ อ่า คุณค่ามันต่างกันเลย ถ้าบอกว่าเป็นพระวัดส้มเสี้ยวแล้วปู่ศุขไปเสก มันต่างกันนะแขวนปากคลองดีกว่าถูกป่ะ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆมันเป็นวัดปากคลองทั้งหมด แต่หลวงปู่ท่านให้ไป เออถ้าบอกว่าเป็นพระปากคลอง เสียงอะไรอะครับแอดมิน พยายามเก็บ นะโทรศัพท์ให้พี่หน่อย อ่า นะครับถ้าบอกว่าเป็นพระของวัดปากคลอง และเอาไปให้เนี่ยเฮ้ย ทุกคนอยากได้ แต่พอบอกเป็นพระของวัดนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่พระที่ขวางปากคลองทุกคนไม่อยากได้ค่านิยมมองว่ามันต่างกัน ซึ่งในเรื่องราวความจริงมันเป็นพระของวัดปากคลอง
แต่ดูมีมากพิมพ์
อ่านะครับซึ่งก็ก็คือ หลวงปู่ทำที่วัดพุทธคุณไม่แตกต่างเหมือนกันเป๊ะ แล้วคุณรู้ไหมว่าทำไมคุณมักเจอพระแบบนี้ ที่วัดส้มเสี้ยวมั่งหัวหาดมั่งไอหัวหาดนี่ไม่ต้องนับหัวหาดนี่แค่คนละฝั่งแม่น้ำคือหัวหาดเนี่ยมันไม่ได้ไกลนะผมอยากให้คุณรู้ว่าหัวหาดเนี่ยมันคือตรงข้ามฝั่งแม่น้ำกับวัดปากคลอง หัวหาดนะครับกับปากคลองเนี่ย
เยื้องเยื้องกันนะ
มันเยื้องกัน อันนั้นไม่ต้องนับ อ่านะครับโคกงอพันลาน
อืม
อ่าวัดนก นะครับส้มเสี้ยว ที่คุณบอกว่าเป็นพระของวัดนั้นเนี่ยที่เรียกวัดนั้นวัดนั้นเนี่ย เรื่องราวคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำพระวัดนั้นแล้วไม่หลวงปู่เสกแล้วเอาไปแจกไม่ใช่ คือหลวงปู่เนี่ยท่านก็ทำพระของท่าน ลูกศิษย์ของท่าน อ่าที่มีความประสงค์ อยากจะ บูรณะวัดคือต้องพึ่งบารมีหลวงปู่สุขหมด ถ้าบอกเอาพระหลวงปู่มาให้คนทำบุญคนจะรีบแห่กันทำบุญ จะได้เงินที่จะเอามาบูรณะวัด หลวงปู่ก็ให้ไป พระที่เหลือครับเพื่อนๆฟังนะพระที่เหลือ เป็นอย่างเงี้ยทั้งประเทศพระที่เหลือจะบรรจุไว้ที่วัด ไม่ว่าจะเป็นในเจดีย์ ใต้ฐานทุกชีพระประธานหรือบนหลังคาโบสถ์ ผมจะเล่าเรื่องของวัดส้มเสี้ยวให้ฟังหลวงพ่อน้อยวัดส้มเสี้ยว ต้องการเงินทำโบสถ์สามพัน นะสามพันบาท มาบอกหลวงปู่สุขหลวงปู่สุขมอบพระเนื้อตะกั่วให้ไป ปรากฏว่า ให้ญาติโยมมาทำบุญแผลเดียว ได้เงิน สามพัน แล้วเชื่อไหมครับได้เงินพอทำโบสถ์หลวงพ่อน้อยไม่ให้ทำบุญต่อเลยแจ๊ค เอาพระที่เหลือ นะใส่ไว้ในโบสถ์ ได้เงิน สามพัน พอทำโบสถ์ ท่านไม่ได้ให้คนทำต่อ ให้คนทำบุญต่อนะ เอาพระชุดนั้นเก็บไว้ วัดนก ได้พระจากหลวงปู่มาเหลือเก็บไว้ที่วัดนั้น คุณเห็นไหมครับ นะฮะ พระสมุกับแสงเขียวเป็นเป็น คำว่าพระสมุอะ พระสมุคือหลวงปู่เนี่ยตั้งขึ้นมาเป็นผู้ช่วยหลวงปู่เป็นเจ้าคณะ อำเภอ เจ้าคณะอำเภอสามารถตั้งพระผู้ช่วยได้สามตำแหน่งคือพระประหลัดพระใบฎีกาพระสมุเห็นไหมสมุกับใบฎีกายังประหลัดแห ฉะนั้นพระประหลัดพระสมุพระใบฎีกาแน่นอนครับใกล้ชิดที่สุด นะฮะให้มือขวาของท่านนะคือพระสมุกับเนี่ยไป บูรณะวัดล้าง อ่าคือวัดโคกหม้อ ท่านก็ให้พระ ทองผสม วัดอื่นคุณนึกภาพนะวัดอื่นมาขอ อ่ะเอาตะกั่วไป ไม่ได้ใกล้ชิดมากไง วัดอื่นมาขอเออเอาเนื้อผงไป อ่าแต่ ลูกศิษย์มือขวาจะไปทั้งทีเอาเอาทองผสมไป นะเพราะสมัยก่อน เนื้อทองผสมของหลวงปู่นั้นคือ ต้องบอกว่าแพงมากแพงมาก อ่าเป็น masterpiece นะครับในความใฝ่ฝันของคน นะพื้นนั้นคืออยากได้พระหลวงปู่ศุขที่เป็นทองผสม อ่าคือโด่งดังมีประสบการณ์ นะครับทุกอย่างแหละ อ่าแต่ที่มันแบบว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่อ่ะมันคือทองผสม ตอนนั้นหลวงปู่ทำเนื้อตะกั่วมากทำเนื้อตะกั่วหลายปีมาก เขาบอกว่าพอทำทองผสมได้เท่านั้นแหละ เศรษฐีแถวนั้นนะ ทำบุญเอาแต่ทองผสม มันก็คงจะเหมือนเนื้อทองคำอ่ะเนื้อแจ็คนะมันก็เหมือนพระเนื้อทองแดงกับเนื้อทองคำอ่ะเศรษฐีก็เอาแบบโอ้โหมันสวยไง
อืม
ทองผสมแหมได้ตะกั่วทุกปีพอเจอทองผสมดูมันสวยดูมันเท่
พิมพ์ชัดเจนสวยงามอ่ะ
อ่าเห็นไหมครับปู่ศุขเนี่ย ถ้าท่านให้พระเนื้อทองผสมกับวัดไหนไป อ่านะ นะให้ทองผสมกับพระไหนไป นะครับ การใครโวยวายอะไร นะ โอ้นะขอบคุณครับนะ นะไม่ต้องซีเรียสนะนะอยากรู้นะครับนะอยากรู้อะไรก็นะครับพิมพ์มาเยอะๆเอาให้สบายใจไปนะเจ๊นะครับเนี่ยขัดจังหวะเห็นไหมคนเขากำลังอิน เอาสัตว์มาอีกแล้วเนี่ยมีคนเขาไม่ใช่สัตว์นะครับวันนี้เขาเขาเรียกว่าคนไม่เต็มอ้าวเนี่ยถ้าวัดไหนได้พระเนื้อทองผสมไป ให้รู้เลยครับนั่นเป็นศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่คุณจะเห็นง่ายๆอ่าถ้าวัดไหนได้เนื้อผงไปอันนั้นยังห่างหน่อยนะ
อืม
อ่าอันนั้นยังห่างเหิน เห็นไหมครับในสมัยก่อนเหมือนคุณน่ะ จะมาขออะไรจากผมไปได้เราต้องมีความเชื่อมโยงกันไหมจ๊ะ
ใช่ต้อง
คือคุณไปดูตามวัดต่างๆนะ อ่าคุณไปดูตามวัดต่างๆที่มีพระหลวงปู่ไปแจกนะ เจ้าอาวาสวัดนั้นในตอนนั้นต้องเป็นศิษย์หลวงปู่ หรือไม่ก็อยู่ในความเชื่อมโยงใกล้ชิดกัน อ่านะครับอ่าเดี๋ยวอาจารย์วุฒิตัวจริงก็จัดการอาจารย์วุฒิตัวปลอมเอง นะครับ คือพระเพชรบุรีอ่ะแน่นอนอยู่แล้วเพราะรูปปั้นหลวงปู่ศุขอ่ะรูปเหมือนหลวงปู่ศุขที่ใหญ่ที่สุดในโลก
วัดนายาง
อยู่ที่วัดนายางเพชรบุรี เกี่ยวข้องแน่นอน นะครับอ่าโอเค นะฉะนั้นวันนี้ผมจะว่าทำไมอ่ะผมจึง เอางี้ว่ะพระหลวงปู่ศุขเนี่ยผมไม่ได้ไปขโมยใครเข้ามานะ คือเรื่องของเรื่องคือทำไมผมเจอแล้วผมต้องซื้อดีกว่า อ่ะคนอื่นเนี่ยขายไม่ได้ไม่ซื้อ อ่ะคนอื่นพิมพ์แบบนี้ขายยากไม่ซื้อ แต่สำหรับผมรู้ว่าเนี่ยพระหลวงปู่ ยังไงผมก็ซื้อ คุณเห็นไหมครับเรารักเราศรัทธาเราบอกว่าเรารักเราศรัทธาหลวงปู่เราต้องอนุรักษ์และเผยแพร่ นะพาพระหลวงปู่เนี่ยกลับมาให้คนรู้จักเยอะๆไม่ใช่รักเงินไม่ใช่รักตังค์ นะครับไปตีพระหลวงปู่นะให้เหลือน้อย อ่านะจะขายแพงๆมันคนละอย่างคนละเรื่องวัดคลองขอมมีทั้งผงทั้งหล่อใช่ แล้วนะทองขอมเนี่ยผงมีหล่อมี อ่าคือแหมต้องบอกว่า มันใกล้กันนิดเดียวมันไม่ได้ไกลเลยครับระหว่างคลองขอมกับปากคลองประมาณสัก ไม่ถึงสิบโลอ่ะ อ่า นะครับ ปล่อยเขาครับเขาเข้ามาแล้วเขารู้สึก ดีขึ้นน่ะเราได้บุญ นะเราได้บุญผมบอกเลยคือจริงๆเราได้บุญนะครับอ่า อ่ะนะครับ โอเค ฉะนั้นหายสงสัยนะ นะครับว่าพระหลวงปู่ศุขเนี่ย อะไรก็แขวนได้ อ่านะครับอะไรก็แขวนได้ผมบอกเลย นะครับ อืม ครับอ่ะนะมา อาจารย์วุฒิถามแดกจีนไหมเจ๊เขาไม่ใช่เจ๊หรอกครับเขาเป็นผู้ชายเหมือนเรานี่แหละครับแต่เป็นผู้ชายที่ ที่เขาเรียกอะไรอ่ะเอาง่ายๆคนปกติเขาไม่ทำกัน ก็ปล่อยเขาไป สิ่งที่เขาทำอยู่ในไลฟ์เนี่ยผมคิดนะทุกคนก็รู้แหละครับทุกคนก็นะไม่ได้มีใครเขาชื่นชมนะแต่คนบางคนก็เรียกว่าฉันไม่แคร์ไงนะอืม อืม ดื่มกาแฟไปเต็มที่ อ่ะใช่งั้นเดี๋ยวเราไปดูนะวันนี้เราได้อะไรกันมา คือจริงๆอ่ะผมบอกนะครับผมอ่ะไม่ได้ไม่ได้พิเศษไม่ได้อะไรเลย นะครับ คำถามนี้ดีนะอ่าเขาถามว่า อ่าเขาถามว่าอะไรนะเดี๋ยวมีคำถามคำถามหนึ่ง พี่แววเสียงพินพระแถวรัชดาแท้ไหมเป็นคำถามที่ดีมากครับ ฟังคำตอบผมดีๆนะครับปกติอ่ะผมไม่ค่อยเสือกเรื่องชาวบ้าน ถ้าเขาไม่ได้มายืมเงินเราไปซื้อนะครับ อ่าหรือเขาไม่ได้เอาพระมาขายให้เราอ่ะประเด็นคือว่าถ้าเขากับเราเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกัน ผม จะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวิจารณ์คนอื่น อันนี้คือคือพ่อแม่ผมสอนมาแบบนี้นะครับ ว่าเราจะไม่ให้ร้ายคนอื่น เราจะไม่ละเมิดสิทธิคนอื่น อ่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวิจารณ์คนอื่นในทางที่ไม่ดี ถ้าเขาไม่ได้มาทำอะไรให้เรา ฉะนั้นถ้าคำตอบจากผมคือผมไม่เสือกเรื่องชาวบ้านเด็ดขาด นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นคำตอบเท่าที่ผมจะตอบได้ นะครับโอเค นะฉะนั้นก็บอกว่า พระเนี่ย นะครับมันดูง่ายนิดเดียวเรื่องดูพระแท้เก๊เนี่ยผมเชื่อนะครับว่าแฟนเพจผมเนี่ยดูเป็นแล้วล่ะ อ่า นะครับคราวนี้นะ เราไปดูว่าวันจันทร์ผมมีอะไรมาให้ดูไป คือคนที่ถามแบบนี้หนึ่งไม่ได้คิดจะเล่นพระถ้าคิดจะเล่นพระคุณจะต้องมีจรรยาบรรณของคนเล่นพระ หาความรู้ เคารพ สิทธิให้เกียรติ วงการไหนก็ต้องมีแต่คนที่ไม่ได้คิดจะนะหาความรู้เคารพให้เกียรติเนี่ย เขาเรียกว่ามันเหมือนคนเก็บกดถ้าโดนรังแกมาก่อน จะชอบจะหาช่องทางที่จะระบายอยากรังแกคนอื่นบ้างเช่นนะครับตั้งเฟซปลอมนะหรือระบายคือโดนรังแกไงแล้วคือพอโดนรังแกกดๆเนี่ยพอเวลามีโอกาสได้รังแกใครเขาบ้างแบบไม่มีความผิดเขาจับไม่ได้เนี่ยก็จะชอบระบายอันนี้มันเป็นสภาวะความเก็บกดทางสังคม นะครับซึ่งผมบอกว่านะฮะมันไม่ได้มีประโยชน์ต่อสภาพจิตใจเราแต่ต่อสภาพคนอื่นคือว่าคนอื่นนะไม่ได้เกิดสิ่งที่บวก นะครับแล้วเราก็ไม่ได้ได้มีอะไรคือมันไม่มีอะไรเป็นผลบวกเลย บางครั้งนิ่งอ่ะมันยังไม่ลบอ่าแต่ถ้าทำแบบนี้มันมีแต่ลบมันไม่มีบวกนะครับชมคนอื่นยังเป็นบวกว่าคนอื่นเป็นลบจิตใจเราก็เป็นลบนิ่งดีกว่าอ่านะครับคนบุคคลสาธารณะจริงๆมันก็ไม่มีหรอกครับ ไม่มีใครอยากเป็นบุคคลสาธารณะครับอ่า นะให้เขาเป็นใครเราก็ไม่มีสิทธิวิจารณ์ยกเว้นแต่ว่าเขาอะ มาด่าพ่อล่อแม่เรา มาว่าเราไม่ดีก่อนอ่าอะไรแบบเนี้ยเราถึงจะตอบโต้แต่ถ้าอยู่เฉยๆเราคิดว่าเขาเป็นคนสาธารณะที่วิจารณ์ได้ผมเชื่อนะครับมันก็ไม่สมควร จริงๆนะครับอ่า ครับ